Select your hero.
From imperfection, we build a
พี่มีคนเล่นเล่นตัวกิ้งกิ้งด้วยอ่ะ
Unpredictable allies are still
ตัวอะไรนะ ตัว
ไอ
allies.
กิ้งกิ้ง
ตัวกิ้งกิ้งอ่ะ
Barely.
เนี่ยไอเนี่ย
อ๋อ
With each mission, my techniques grow more optimized.
อืม
แสงอินฟราเรดนะเนี่ย ตัวพี่อ่ะเปิดพลังแอร์แสงอินฟราเรด
แล้วตัวเฮี้ยนี่อะไรเนี่ย
रास्ता खुल गया है।
ด่านนี้กูเคยมาหรือเปล่าเนี่ยกูไม่คุ้นด่านเลย
ด่านนี้รู้สึกเหมือน stealth ได้อ่ะมั้ง
อุ้ยเหี้ยด่านอะไรวะเนี่ยกูไม่เคยมา
Behold my glory.
แตก
มาฟักกลับมา
You
ตายอีควาย สวยสวย
Evidence of my success.
มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
What efficient defenses.
ว่าลำใหญ่กูรำคาญมากเลย
Teleporter materialized.
เอา
โหไอเฮี้ยกิ้งเลยกู
มันมีคนยิงฟรีเว้ย อีตัวนั้นแหละอีตัวทหารอ่ะ
A chance to iterate is always appreciated.
อี87อ่ะ อี087แล้วก็เป็ดเย็ดไก่อ่ะ
ฮะ087มาขอยิงฟรีบ้างแล้วกัน
Pranali Constructing my teleporter.
กลายเป็นกระป๋องไปเลย
You are the solution.
ยึดให้ได้ยึดพยายามยึดให้ได้สวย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 อยู่สวยอยู่
ไอ้เหี้ยแพ้ทีมเดียวกันแพ้ไอ้ตัวเดียวกันพี่
Chance to act on my observation.
ไม่เดี๋ยวมันมีตัวหลอยนี่หว่า กูว่าอยู่เลือดกูทำไมลดจังเลยวะ
บอกแล้วมันมีคนเสลอ
यही परम वास्तविकता है।
มันมีตัวเอาไอ้นั้นมาพี่ขอแล้วเหรอว่าไอ้สเตลอะ ทำไมอะ
ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
Turret materialized.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ยเฮียโดนระเบิดตาย ทางเย็บ
มีตัวมาบอก
You will not always have a savior. Placing a turret here.
กระปุ้งกระปุ้ง
ตัวเฮียอะไรว่ายิงกูเม็ดเดียวเลย
โอ้กูหายจริง สวย สวยสวยสวย
Chaos will not be unseated in a day.
ชนะเลยสกอร์วัน
One
โอ้ย
zero
38อีกแล้ว
You looking for a lab assistant? I'm great with chemicals.
ทำอะไร ไม่ทำอะไร
Certainly. We would begin by testing your tolerance for pain.
กระสุนเยอะเหรอ
What's pain have to do with science?
Everything, my strange little friend.
กดท่ายังไงวะ
ท่าตะแหลไหม ท่าแบบกะลิกะลิ
Piece of cake, we got this.
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Sentry in position. I the objective. Is anyone coming?
ตึงตึงตึงนี่แหละไม่รำคาญมาก
Reach the objective. Come aid me. One. Placing a turret here.
เอ็นจีมานี่สิ ตรงนี้ ตา ย
Swift as the wind and dim as the night.
ด่านนี้เล่นยากนะเพราะมันโล่งมาก
Hello.
ได้ลงมาใช่ไหมเอาแทงมาดีกว่า
แบบมันจะมาฝั่งไหนก็ได้อะดูดิใช่ปะ
Distributing turrets.
Alignment.
เอา
อีพวกแก่นี่รังแกเด็กไอ้ เหี้ย
The night can still be ours. Teleporter materialized.
ทางไปทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย งงแบบก็กว้างกว่าเหลือเกิน
Turret materialized.
ลักษณะไหนพี่ ลักษณะไหนดีกว่า
Behold my freedom. यही परम वास्तविकता है।
เอา โอ้ยยิงมันให้ได้ดิเว้ย แทนกูใช่ปะ
वास्तविकता है।
ยิงมันให้ได้ยิงมันให้ได้
I will not lose focus.
สวยสวยสวยเอา
Constructing my teleporter.
ทางไงวะ เอาหลงทางไอ้เหี้ย
Positioning turret. I am at the objective. We must take it quickly.
โอ้ยไม่ทัน
ตายใครนี่เออ
New revelations have come to light.
ให้มันหัวเร้อยเหี้ย
นั่นดิได้ยินเหมือนกัน <laughs> ใครมันหัวเราะเหี้ยอะไร
Teleporter materialized.
Receive my aid. You're broken. May I?
Aligning Precision always defeats brute force.
A taste of poison.
Positioning turret.
อืมอืม
Greetings. I must recharge. Hold on.
यही परम वास्तविकता है।
น้องตาย อย่าตายอย่าตายอย่าตายสวยสวย อุ้ย
ไอเตี้ยไอเตี้ยโคตรแรงพี่
skin อันนั้นอะ อะไรวะไมล่า
มันนี่มัน มันนี่มังกรเอ้ยไม่ใช่ไอ้ตู้แช่ตู้แช่นะ
เออ ไอ้เหี้ยสวยยิ่งไห
เติมดิพี่เติมดิเติมดิ
เอ็นดูอ่ะกูชอบกูชอบ โอ้ยช็อตนี้2 คิวเองนะมึงก็เอามาโชว์เนาะ ไปสามสิ